Hi Hi สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้ว
ช่วงนี้สังเกตตัวเองคือหน้าใสขึ้นเยอะมากแล้วก็ไม่มีสิวด้วยทุกคน ไม่ต้องแปลกใจเลยพอช่วงนี้จ้ะไปเจอเซรั่มตัวนี้มาคือยันฮี Pro Acno Serum เซรั่มตัวนี้สำหรับคนที่เป็นสิวและมีปัญหาผิวมัน
ซ้ำ
ช่วยผิวชุ่มชื่น และดูเรียบเนียนครั้งแรกของโรงพยาบาลยันฮีที่นำโปรไบโอติกจุลินทรีย์มาใส่ในเครื่องสำอางคือจึ้งมาก
เป็น
เนื้อเซรั่มคือเข้มข้นมากทุกคน และกลิ่นคือมีความแบบอนามัยมาก คือชอบสุดๆ เนื้อเซรั่มคือเกลี่ยง่ายและซึมไวมากทุกคน เซรั่มตัวนี้ไม่ผสมแอลกอฮอล์ไม่ผสมสารกันเสียและไม่ผสมพาราเบนนะครับทุกคน และไม่มีส่วนผสมซิลิโคนด้วย ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการลดสิวอักเสบ ตุ่มแดงรวมถึงรอยแดงจากสิว ช่วยทำลายแบคทีเรีย ไม่ดีที่ก่อให้เกิดสิวจากต้นเหตุช่วยลดความมันส่วนเกิน
ช่วย
แต่ไม่ทำให้ผิวแห้ง ไม่เป็นสิวก็สามารถใช้ได้นะครับทุกคนใช้เป็นประจำนะครับทุกคนแค่วันละ2ครั้งคือเช้าและก่อนนอนตื่นมาผิวใสแน่นอน
เพียง
ใครที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นสิวนะครับทุกคนบูมแนะนำตัวนี้เลยทุกคนคือใช้ดีมากเพราะว่าบูมใช้มาสักพักแล้วอย่าลืมครับทุกคนยันฮี
แล้ว
Pro Acno Serum